ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มีแฮง มีแฮง สู้ๆ ค่ะ เพื่อนๆ เห็นยอดเงินตะมุตะมิแล้วก็ความสุขค่ะเพื่อนๆ ว่าสิ่งที่เราทำมามันไม่เสียเปล่า จะนับเลย เอาเท้าขึ้นมานับด้วยได้ไหมเวอร์นะคะ กี่ปีที่ฉันทำมา <laughs> น้ำลายสะเด็น <laughs> นะคะ ก็ดีใจมากค่ะ อยากรู้ไหมว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวทิปบอกว่าได้เท่าไหร่ <laughs> ตะมุตะมิมาก แต่ก็โอเคค่ะ แบบว่า ก็ค่อยคุ้ม ค่อยคุ้มค่าเหนื่อย เหมือนเราออมเงินมาอะไรประมาณเนี้ย เออเนาะ ก็ดีใจมากนะคะ ที่เห็นยอดเงินขึ้นจาก YouTube Studio นะคะ ก็แบบ โอ้โห ได้แล้ว เพราะแม่อ้อนก็ทำอันบ้านฟ้าด้วยเนาะ ไม่ขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้แบบวิกฤตมากนะคะ ยอดคนดูน้อยมากนะคะ ก็เลยแบบ โอ้ ดีที่ได้พี่ยูด้วยนะคะ ก็เลยขอบคุณพี่ยูมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ยูนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเมาส์มอยกันนิดนะคะ แล้วค่อยไปแวบดูสถานการณ์บ้านเมืองข้างนอกนะคะ รู้สึกว่าจะเริ่มเงียบแล้ว อะไรเกิดอะไรขึ้นงงมากนะคะ เมื่อกี้มีคนเดินสดๆแสดๆอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เงียบมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสยามไทยมาสซาจแอนด์สปาที่สวีเดนนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะก็จะเล่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่กำลังเคร่งเครียดมากอยู่ณตอนนี้นะคะ คือว่าจากเหตุการณ์ปิดร้านนวดที่ทางภาคใต้นะคะจำนวนมากมายนะ เท่าไหร่นี่ไม่แน่ใจนะคะ แต่เขาบอกว่าเยอะเป็นสิบนี้นะ เพราะว่าเขามีการขายบริการทางเพศร้านนวดไทยนะคะ ก็เลยโดนสั่งปิดไปเยอะมาก หลังจากนั้นในอาทิตย์ถัดมาก็มีมาตรการเข้ามาเร่งด่วนเลยนะคะ ซึ่งก็ตกใจมากและเพื่อนๆที่สวีเดนก็ตกใจมาก มีการออกคำสั่งนะคะที่บ้านนี้เขาจะเรียกว่าเงินช่วยสำหรับบริการสุขภาพ เรียกภาษาสวีเดนว่า friskvårdsbidrag นะคะ เป็นเงินสำหรับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เงินช่วยสำหรับให้ลูกค้าพนักงานนะ <laughs> สำหรับสมมติว่าเรามีบริษัทนะคะ แล้วก็ตั้งเงินนี้ไว้แล้วให้พนักงานเราสามารถเบิกเงินนี้ไปเบิกเพื่อสุขภาพได้จะทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ เช่นส่วนใหญ่บางทีเขาก็จะไปนวดกันนะคะ เพื่อสุขภาพเลยนะคะ แล้วมีตัดผมทำเล็บแต่จริงๆว่ามันไม่เกี่ยวเนาะตัดผมทำเล็บอะไรพวกนี้แต่เขาก็ใช้นะคะซึ่งเงินตรงนี้ถ้าเอาไปนวดอ่ะมันจะดีมากเพื่อสุขภาพแต่นะคะแต่คนไทย <laughs> มาอยู่ที่นี้นะคะ ก็หัวดีเด้ก็เอาเงินเนี้ยค่ะ เหมือนแบบเอาจริงการค้าหรือว่าเรื่องพวกนี้หรือแม้กระทั่งการตำแตงตำอะไรที่เนี่ยมันผิดกฎหมายโดยรวมหมดเลยนะคะ แต่ว่าคนไทยก็อาศัยช่องโหว่ที่ว่า มันผิดกฎหมาย <laughs> แต่ว่าคนทำไม่ผิด งงไหม งงมาก งงกฎหมายบ้านเมืองนี้มากแล้ว เป็นงี้ไง พวกเธอก็เลยไม่สามารถจับได้สักทีว่าพวกเธอแก้กฎหมายผิด <laughs> รู้จักพวกเราน้อยแล้วนะคะ รู้จักน้อยไปแล้วนะคะ ก็พอจับได้สงสารผู้หญิงที่โดนจับได้ไง ก็เลยแบบว่าแก้กฎหมายมันไม่ผิดไปจับไอ้คนที่มาใช้บริการแทนประเทศนี้ Oh my gosh มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันก็เลยเป็นมวยวนมาอย่างเงี้ย คือคนที่ทำผิดฝั่งเราจะว่าเราไม่ผิดมันไม่ได้นะ เพราะเรารับเงินเขาแล้วเราทำเราก็ผิด เพราะกฎหมายเขาว่าผิดนะ แต่ว่างงมาก อันนี้งงมากก็คือได้แล้วก็อาจจะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ไม่รู้ แต่ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ มีการเปิดรายขึ้นเรื่อยๆ มีการรับเงิน มีการออกมาเผยแผ่ว่านวดไทยมีการทำเรื่องอย่างว่าตลอดเวลา <laughs> ซึ่งงงมากนะคะ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย มวยวนนะบ้านเราเรียกว่าวน วนไปวนมาอย่างเงี้ย แต่ว่าไปเอาผิดกับคนที่มาใช้บริการโดยการไปเช็คเงินที่เข้าว่าเป็นมาใครอะไรยังไงก็โดนเอาไปขึ้นศาลเนี่ย มันใช่เรื่องไหม <laughs> นะคะ ก็ปรากฏว่านะคะจากเรื่องที่มันมวยวนมาอย่างเงี้ยหลายปีต่อมานะคะ ล่าสุดนะคะ อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ มีแอปพลิเคชันหนึ่งจากบ้านเมืองนี้นะคะ ซึ่งเป็นแอปดังที่เขาใช้เงิน friskvårdsbidrag อยู่ไปในกองกลางแล้ว แต่ว่าถ้าลูกค้ามาที่เราก็แค่กดแอปพลิเคชันจ่ายเงิน ซึ่งง่ายมากนะคะ เป็นแอปที่นิยมมากนะคะ แต่เขาส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ทำเพื่อสุขภาพกันเนาะ แต่พี่ไทยขายอย่างว่าด้วยนะทำแตงหรืออะไรก็ตามนะคะ ซึ่งอาจจะมีการสำรวจมีการไปบอกนะคะเจ้าของบริษัทหรืออะไรตาม หรือมีการแอบเขาเรียกแอบล่วงรู้เพราะจริงๆมันมีคนรู้เยอะแหละ แต่ว่ามันแม่ก็เหนื่อยใจเกี่ยวกับกฎหมายมากนะคะ มีคนรู้มีข่าวมาตลอดนะคะ ว่ามีการแอบเอาเงินเนี้ยไปใช้ในเรื่องอย่างว่า จนล่าสุดเคยประกาศออกมาค่ะ และส่งอีเมลมาหาร้านนวดไทยทุกร้านในสวีเดนว่าคุณจะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ และให้บอกลูกค้าคุณด้วยว่าร้านนวดไทย massage ทุกร้านห้ามใช้ ห้ามรับเงินอีภาซี่ ดังมาก ดังแบบทางที่ไม่ดีเพื่อนๆ แม่ก็งืดอยากจะหัวโขกแถวเนี้ยเออ เพราะว่าจริงแม่เพิ่งเปิดร้านนี้ตั้งแต่เดือน November นะคะ พฤศจิกายนที่แล้วเองนับไปก็พฤศจิกาธันวา มกรากุมภาเปิดได้ 4 เดือนอยู่เนาะกำลังเข้าได้เข้าเข็มรายได้ก็พอใช้ได้นะคะรวยเพราะเราไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่านะคะ ถ้าทำจริงๆอ่ะก็เขา เงินมันล่อตาล่อใจเพื่อนๆ บางคนอยากให้เราทำให้จนถึงขั้นเอาแบงค์พันแบงค์อะไรมายัดใส่มือเราให้เราทำนะแต่ถ้าคนไม่ทำมันก็ไม่ทำอ่ะเพื่อนๆ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องทำเราก็บอกลูกค้าว่าเราไม่ทำฉันไม่ทำนั่นคุณก็จะบอกได้ว่าคุณไม่เคยทำแต่ถ้าคุณทำอ่ะแค่ครั้งเดียวอ่ะเดี๋ยวมันจะมาค่ะมันจะมาพวกผู้ชายมันจะรู้กันแล้วมันจะอยากมา เพราะว่ามันไม่มีใครทำที่นี่เขาไม่มีการขายแบบนี้ มีแต่ร้านนวดไทยที่แอบทำแต่ก็อาจจะมีพวกเว็บโป๊มีอะไรต่างๆ แต่มันแฝงมาในรูปแบบอื่น หรือการขายบริการรูปแบบอื่น แต่มันไม่โจ่งครึ่มมันไม่เยอะ แต่ร้านนวดไทยที่แอบทำมันเยอะมีจำนวนเยอะมากจนเขาต้องสั่งปิด งงไหมตัวเลขที่ออกมานะคะ ประมาณ 80%ที่ทำเจ้าของเว็บไซต์นี้เลยต้องสั่งอีเมลออกมาว่า หยุดร้านนวดไทยทุกร้านไม่ให้ใช้การของ friskvårdsbidrag นี้นะคะเรื่องราวมันใหญ่โตมันโหยแม่จะบอกเลยว่า ถ้าเป็นภาษาไทยเราก็ว่าสลดหดหู่ใจนะคะ มันไม่ดีในสึกของเราหมายถึงว่าเรามีลูกมีเต้ามีครอบครัวมีผัวที่เนี่ย มันไม่ดีเพื่อนๆ ซึ่งเรามาทำคลิปอยู่บ่อยๆ แล้วว่ามันผิดกฎหมาย มันผิดกฎหมายแล้วมันก็ ไม่ควรทำนะคะ มันไม่ใช่บ้านเราเนาะแล้วรู้ไหมฝรั่งอ่ะ บางคนเขาเหยียดเลยนะ ผู้หญิงบ้านเมืองเนี่ย บางคนเขาเหยียดหรือว่าผู้ชายเขาจะดูเลยว่าร้านนวดไทยกูอยากมาทำอย่างว่าก็แอบถาม พอเราไม่ทำโอ้ ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ เราก็เดินออก <laughs> งงไหม หรือบางทีจะส่งข้อความมาทาง Facebook หรืออะไรก่อนนะเมื่อก่อนกลัวมากหน้าแดงหน้าดำมาถามทำไมฉันไม่ทำอะไร แต่ว่าเขาถามก่อนเพื่อที่เขาก็จะไม่หน้าแตกว่ามาแล้วเราไม่ทำไงหรือหนึ่งในนั้นมันอาจจะเป็นตำรวจมาสอดแนมก็ได้เราไม่รู้นะคะ เพราะว่าเรื่องอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายแล้วมันดังมากนะคะ ดังมานานแล้ว ตอนอ้อนมาอยู่ใหม่ๆก็ดังมาก โดนจับไปหลายทีมาก แต่ก็ยังมีและพัฒนามาเรื่อยๆ พัฒนาการโกหกพัฒนาความอะไรต่างๆ นานานะคะ จนนะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนเขาบอกว่าร้านนวดไทยเมื่อก่อนมีประมาณ 1,000 สาประมาณนะคะ ตอนนี้มี2เท่าขึ้นมา 2,000 สาขา มันเกิดมาอย่างกระดอกเห็ดนะคะ แล้วก็ควบคุมยากนะคะ จนกลายเป็นที่รัฐบาลสวีเดนก็คล้ายๆกับว่าบีบไม่อยากให้เราทำหรอ แต่เราอะเนี่ยคนไทยที่อยู่ที่เนี่ยพยายามต่อต้านกันนะคะ พยายามจะกู้ศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของเราคืนมานะคะ ยิ่งเราไม่ได้ทำผิดเราก็จะพยายามไม่กลัวไง แต่บางคนก็แบบมีคนแนะนำอ้อนนะก็เปลี่ยนชื่อสิไม่ต้องใส่ไทยมาสาดมันไม่ได้อะคิดมาหลายวันแล้วว่า จะเปลี่ยนดีไหมว่า จะเปลี่ยนดีไหมว่า คิดไปคิดมาก็มันเป็นไทย massage ฉันก็เป็นคนไทยไม่ใช่ให้ฉันไปตั้งชื่อฝรั่งแล้วมันไม่ใช่ นะคะ แล้วก็ ในเฟซเราก็จะมีแบบกลุ่มนะของ องค์การที่ออกมาช่วยเหลือนะคะ และพยายามกลุ่มกันที่จะ ตอนนี้นะคะเขาใช้กอบกู้ศักดิ์ศรีของคนไทยในสวีเดนเลยพูดกันอย่างนี้ เพราะว่าทำอย่างนี้มันเหมือนการเลือกปฏิบัติ แล้วก็เป็นการไม่ฟัง ความถูกอะไรเลยงงนะคะ แทนที่คุณจะออกกฎหมายมาว่าร้านไหนทำผิดก็ปิดร้านนั้นไปเนื้อไหนร้ายก็ตัดออกไปอย่างนี้สิแบ็คลิสต์ไว้ระบุไว้ว่าคุณเป็นคนที่เคยทำแบบนั้นแบบนี้ระบุคนไม่ใช่ตอนนี้คุณปิดหมด มันไม่ได้แล้วมันแบบความรู้สึกของคนล่ะที่แบบบางคนเสพข่าวอ่ะ เขาก็ต่อต้านใช่ไหมแล้วก็มองเราในแง่ร้ายอ่ะ แล้วแบบ เนี่ยอ้อนบอกตรงว่ากว่าอ้อนจะต่อสู้มาเปิดร้านตรงนี้ได้นะคะแบบใช้เวลานานมาก เพราะเขาไม่ยอมรับการเขากลัวเรามาขาย นะเคยมีคนทำที่เมืองนี้ มาแล้ว มากกว่า5 ปี นานมาแล้วนะ แล้วทำ แอบทำนะคะเป็นห้องเล็กๆโอ้เขาบอกนะมีคนมาเล่าให้ฟังคนมาต่อแถวมานวด <laughs> แล้วเป็นผู้ชายทั้งนั้นแล้วเขาก็งงไง มันอะไรอะทำไมมันมาฮอตมาฮิตเอาไปเอามาก็ปะตอ จนชื่อเสียงโด่งดังค่ะและที่สุดแล้วตำรวจก็มาจับนะคะเชิญตัวให้ออกไปอะไรประมาณนี้ปิดร้านเขาอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันผิดกฎหมาย จงครึ่มนะคะ และต่อจากนั้นมาก็ไม่เคยมี ไทย massage อีกต่อมาเลยเมืองนี้เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> ไม่มีมาเลยจนอ้อนมาเปิดนี่แหละแล้วก็ได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วยว่าแบบ ว่าพิญญพรเนี่ยบอกว่าต้องมีไทย massage ที่เมืองมูราอะไรเงี้ยแล้วก็เลยดังนะคะแล้วก็มีแบบ คนที่เนี่ยเขามาใช้บริการแล้วเขาก็บอกขอบคุณนะที่เธอมาเปิดที่นี่อะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ได้มีสุขภาพที่ดีหรืออะไรคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ negative ก็มีเยอะคนที่ positive มองเราในแง่ดีก็มีเยอะแต่อีกในแง่หนึ่งก็คือ หน้าเราอ่ะมันเป็นคนไทยก็แล้วก็ชื่อร้านแล้วก็ไทย massage แล้วชื่อเสียมัน ตอนนี้เราพยายามอยู่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นด้วยความประมาทเผลอเลอที่บอกว่าที่ทำนะคะเขาใช้เหตุผลว่าเขาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเขาเป็นต้องทำเนี่ย ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยค่ะมันเป็นการแก้ตัวไหม นะคะงานทำอย่างอื่นมีเยอะนะคะคุณก็ คุณก็ก่อนที่จะเปิดร้านน่ะเพื่อนไม่ใช่ว่าอยากจะเปิดก็เปิดนะต้องดูทำเลดูคู่ต่อสู้มี จำนวนประชากรเท่าไหร่ควรไหและตอนเนี้ยมีแบบ เขาก็พยายามศึกษาเรื่องนี้ว่าเมืองนี้มันมีคนประมาณเท่าไหร่มันไม่ควรจะมีร้านค้า มันซ้ำๆเหมือนกันหรืออะไรที่มันจะแบบเป็นคู่ต่อสู้หรือเป็นการทำเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยเขาพยายามดูอยู่นะเขาไม่ใช่ว่าอยากจะให้เปิดก็เปิดนะแต่ ทางภาคใต้ทางสต็อกโฮล์มหรือมาเมอร์หรืออะไรภาคใต้ที่คนเยอะๆที่เป็นเมืองหลวงอ่ะ คือจะโทษเขาก็ไม่ได้เนาะร้านค้ามันมีเยอะเจ้าของมันก็มีเยอะมันควบคุมยากอันนั้นเปิดแบบเป็นดอกเห็ดเลยเขาบอกมานะ จะมีการแอบทำแบบนี้เยอะแล้วตอนนี้เห็นไหมเขาแบบควบคุมแบบถึงขั้นเด็ดขาด ขนาดนี้แล้วทำให้พวกเราเนี่ยหน้าชาไปหมดนะคะเพื่อนๆ คนที่ไม่ได้ทำเขาก็ไม่ได้ทำเด้นะคะคนเขาตั้งใจอ่ะเขาก็แบบทำสุจริตอ่ะก็มีเยอะ 20% เยอะเนาะ <laughs> นะคะฉันคอยเลยนะคะว่าฉันเป็นหนึ่งในนั้นที่ฉันไม่เคยทำและฉันเกิดมาฉันไม่คิดว่าฉันจะทำนะขนาดเอาแบงค์พันมายัดใส่มือฉันยังไม่ทำเลยบอกฉันไม่ทำถ้าเธอเอาสีฉันมาฉันจะแจ้งตำรวจนะเนี่ยบอกมันเลย แล้วเขาก็สุภาพนะไม่เป็นไรไม่ทำก็ไม่ทำ <laughs> เงี้ยโอ้ นะคะแล้วเขาบางทีเขาก็เล่ากันนะพวกที่มันอยากทำอ่ะ ว่าเออร้านทำไม่ต้องไปถามหรอก <laughs> อะไรเงี้ยเอออย่างนั้นเลยค่ะเพื่อนเสียงชัดไหมจ้าถ้าเสียงชัดไม่ชัดบอกด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสถานการณ์ตอนนี้โอเค อยู่ในช่วงที่พวกเราพยายามจะกอบกู้เอกราชคืนมา <laughs> นะคะพยายามจะกอบกู้ชื่อเสียงพูดตรงเพราะว่าเราแบกหน้าความเป็นไทยเอาไว้นะคะ แล้วบางทีเราก็อายไงเนี่ยไปตอนไปเรียนหนังสือก็มีเพื่อนที่เป็นเอเชียด้วยกันนะคะที่เขาเป็นผู้หญิงด้วยกันนั่นแหละเป็นฟิลิปปินส์เป็นอินโดนีเซียอะไรเงี้ยนะ เขาก็มักจะแซวเราอ่ะ เขาเคยไปเที่ยวอันกรุงเทพมามีอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็เล่าฟังแล้วที่นี่ละนวดไทยเป็นยังไงเงี้ยมันก็เล่าต่อกันดีนะคะ มันไม่ใช่จะธรรมดานะแล้วเราอ่ะเป็นกลุ่มคนชุมชนที่เป็นกลุ่มคนน้อยๆเนี่ยมันก็โดนจับตา แต่เราที่ถ้าเรามีลูกมีเต้าอ่ะเราก็ไม่ควรจะทำเพื่อนๆเวลาเราไปโรงเรียนลูกเต้าเขาคุยกันเด้ นะคะพ่อแม่เป็นยังไงทำอะไรเป็นผู้หญิงไทยดีไหมประวัติอย่างนั้นอย่างนี้เขาคุยกันนะคะ คือมันเป็นอีกสังคมหนึ่งมันเป็นประเทศหนึ่งที่เขา ค่อนข้างที่จะมีแบบแผนของเขาเหมือนกันนะคะเอาถึงบอกว่าถึงเราได้ใจว่ามันไม่ผิดกฎหมายแต่ แอบทำเลยเห็นไหมตอนนี้เขาเหมือนชัตดาวน์เราอะ บีบเราลงมาให้มันแบบเนี้ยแต่เขาทำไม่ถูกนะ เพราะว่าอีก 20%ที่ไม่ทำอ่ะ ตอนนี้เริ่มตีตัวแล้วว่าจะทำยังไง จะทำยังไงอะไรกันนะคะ แต่เราพยายามหาทางออกอยู่ว่าเราจะทำยังไงดีนะคะ เป็นเรื่องที่พวกเราแบบกำลังคุยกันอยู่นะคะ ทั้งคนที่มีร้านนวดและคนที่ไม่มีร้านนวดแบบเห็นใจและเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องของแค่เจ้าของร้านนวดนะตอนนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นหน้าเป็นตาของพวกเราเป็นแบบ ศักดิ์ศรี <laughs> นะคะพวกเราไม่ได้ทำทั้งหมดเนี่ยนะคะมาตีหน้าเราว่าเราทำเนี่ยไม่ได้ นะคะแล้วก็กลุ่มคน ขอประทานโทษนะคะที่ทำมาตลอดว่าไม่ทะเลาะกับใครเลยนะคะมีบางคนเขาแอนตี้ไงว่าเราออกมาทำเรื่องเนี้ยนะคะเขาแอนตี้ว่าแบบเหมือนเราดูถูกเหยียดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ได้ดูได้เหยียดนะแต่มันหนึ่งคือมันผิดกฎหมายนะคะสอง เราไม่อยากให้เขามา คิด ชื่อว่านวดไทยแล้วต้องมีแบบนั้นเพื่อนๆใครเคยไปนวดไทยแล้วผ่อนคลายแล้วรู้สึกดีนวดไทยแก้อาการนวดไทยแก้ความเจ็บปวด ได้ดีตรงจุดแล้วคุณหายเนี่ยใครเคยเจอแบบนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะพยายามรักษาความดีในแบบนี้เพื่อนๆเหมือนเกลือรักษาความเค็ม <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและฟังอ้อนบ่นมาเล็กน้อยนะคะก็ประมาณนะคะเรื่องราวของสวีเดนณตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆชม เขาเรียกว่าอะไรอากาศภายนอกของสวีเดนไปคร่าวๆนะคะตอนนี้ก็เขาเรียกอะไรวะ ผ่อนคลายความตึงเครียดเรื่องสงครามนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยัง เขาเรียกอะไรอะเศรษฐกิจก็ ค่าเงินของสวีเดนก็เพิ่มขึ้นเพื่อนๆแอบดีใจนะคะ แอบดีใจมากแล้วก็อยากจะเก็บเงินกลับบ้านคิดถึงบ้านนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30 นะคะ เอ้ย 6 โมงนิดๆเนี่ยแหละมั้งนะคะก็ เริ่มนิดหน่อยแล้วนะคะตอนนี้เริ่มอากาศดีมากนะคะเริ่มเหมือนบ้านเราหน้าหนาวเนาะประมาณ10องศาอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆอากาศดีดีนะคะอยาก ให้เพื่อนๆได้สูดอากาศความบริสุทธิ์ของ สวีเดนแบบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่อ้อนกลับบ้านนะคะเชียงใหม่ช่วง หน้าร้อนน่ะมันมีหมอกมีอะไรแบบไม่ดีเลยเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเอาสิ่งดีๆของที่นี่ไปนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้สูดลมหายใจ บริสุทธิ์ ดีๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าที่นี่คือหนาวไปหน่อยเนาะว่าไปหนาวไปหน่อยนะคะสำหรับเรานะคะ ขึ้นหัวข้อว่า ดีใจนะคะ ได้เงินของยูแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ยูมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆจ้านะคะ ยอดเงินก็มาแล้วนะคะ 0.65 บอกท้ายคลิปแล้ว นี่จะเป็นท้ายคลิปแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวอ้อนก็จะไปแล้วนะ ก็ได้ 0.65 เด้นะคะ ดอล ดอล <laughs> แล้วมันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใจให้อ้อนแอ้นด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็หลังจากที่อ้อนเมาส์มอยมาเต็มที่แล้วนะคะ ก็ผ่อนคลายอารมณ์ไปนิดหน่อยแล้วนะคะ ใส่อารมณ์นิดหน่อยแล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ไม่แอนตี้อ้อนนะคะ แล้วก็ขอให้ยืนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน เอาพูดงี้นะกันนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในสวีเดนนะคะ ก็พยายาม เขาเรียกอะไรอะ รักษาเนื้อรักษาตัว เขาอาจจะมีกฎใหม่อะไรออกมาในเร็วๆวันนี้นะคะ อาจจะออกมาระบุเลยว่าผิดต้องออกนอกประเทศ จะยึดวีซ่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ มันต้องมีมาตรการที่ต้องดีกว่านี้อะ ไม่ใช่ว่ามาคัทดาวน์เราทุกร้านนวดที่อยู่ในสวีเดน มันไม่ถูกต้องค่ะ พวกเราคุยกันแล้วมันไม่ถูกต้องนะคะ โอเคนะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าดีไหมเอ่ยนะคะ <sighs> ไม่ใช่แล้ว แล้วค่อยมามอยกันนะคะ พบกับมาดามอ้อนแอ้นคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายเด้อ